สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนวันนี้มาพบกับครูต้อมครูเกรียงไกรตาสาเช่นเคยนะครับ ในวิชาคอมพิวเตอร์ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยที่สอง เรื่องของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาทำความรู้จักกับความหมายของคำว่าระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ก่อน นะครับว่ามันคืออะไรระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ก็คือการนำเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งแต่สองเครื่องขึ้นไปนะครับตั้งตั้งแต่สองเครื่องก็คือสามเครื่องหรือเป็นสิบเครื่องหรือร้อยเครื่องก็ได้มาเชื่อมต่อกันนะครับโดยการเชื่อมต่อนั้นก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือการรับส่งข้อมูลระหว่างกันได้ นะครับรวมถึงอุปกรณ์เครือข่ายคอมพิวเตอร์ต่างๆด้วย ต่อไปนะครับเรามารู้จัก รู้จักความหมายผ่านไปแล้วเรามารู้จักกับชนิดของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในที่นี้เครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่นักเรียนควรรู้จักจะมีทั้งหมดสองชนิดนะครับอันดับแรกก็คือเครือข่ายแบบระยะใกล้นะครับ ก็คือ local area network หรือเรียกสั้นๆนะคือคำว่า แลน หรือ ระบบ แลน หรือเครือข่าย แลน ก็ได้ นะครับโดยเป็นการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ตั้งแต่สองเครื่องขึ้นไปเหมือนกัน แต่เป็นระยะใกล้ นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องเดียวกันอาคารเดียวกันนะครับหรือว่าระหว่างอาคารก็ได้แต่เป็นอาคารที่อยู่ใกล้เคียงกัน ซึ่งปกตินะครับจะมีการเชื่อมต่อโดยใช้สายหรือแบบไร้สายก็ได้แต่เป็นระยะใกล้นะครับ อ่านั้นตามสไลด์นี้นะครับนี่จะเห็นว่ามันมีสายเคเบิลหรือสายเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ เราจะรู้จักในเรียกสั้นๆก็คือสายแลนนะครับเอาไว้เชื่อมต่อเครือข่ายแบบแลนหรือเครือข่ายระยะใกล้ ต่อไปเครือข่ายคอมพิวเตอร์ชนิดที่สองนะครับ Wide Area Network หรือเรียกสั้นๆว่า แวน นะครับอันนี้เป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบระยะไกล ปกตินะครับเครือข่าย แวน ก็คือการเชื่อมต่อเครือข่าย แลน หลายๆเครือข่ายเข้าด้วยกันเป็นการเชื่อมต่อระยะไกลนะครับปกติมันจะใช้สายสัญญาณของระบบ แลน ไม่ได้นะครับจะมีการเชื่อมต่อสายสัญญาณประเภทอื่นๆนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยนะครับการเชื่อมต่อ แวน จะไปสู่ผู้ให้บริการที่เราเช่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆไม่ว่าจะเป็นสายโทรศัพท์หรือสายเคเบิลนะครับหรือแบบไร้สายเครือข่ายดาวเทียมก็ได้นะครับ ปัจจุบันนี้ แวน จะเป็นเครือข่ายที่เป็นเครือข่ายที่ใหญ่มากที่เราเรียกในปัจจุบันก็คือคำว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ หลังจากที่ได้รู้ความหมายของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ชนิดของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ นะครับไอ้หน้าสไลด์นี้ก็จะขึ้นถึงเรื่องขององค์ประกอบของเครือข่ายคอมพิวเตอร์เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับจะเชื่อมต่อกันได้ก็ต้องมีองค์ประกอบดังนี้นะครับอันที่หนึ่งก็คืออุปกรณ์นะครับ หรือเราเรียกว่าอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ก็ได้ก็คือสิ่งที่มันสามารถจับต้องได้นะครับก็ได้แก่เครื่องคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ปกติการเชื่อมต่อเครือข่ายตั้งแต่ สองเครื่องขึ้นไปหรือสามมันเป็นสิบนะครับมันจะมีอุปกรณ์ที่เป็นสื่อกลางในการ จัดการเกี่ยวกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับนอกจากเครื่องเฉยๆนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นก็พวกสวิตช์ hub นะครับก็คือตามรูปนี้เลยนี่มีช่องเสียบต่างๆนะครับแล้วก็การ์ดแลนนะครับการ์ดแลนนี่จะเป็น อ่าเป็นการ์ดหรือเป็นอุปกรณ์นะครับเอาไว้เชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยไปหาอุปกรณ์สวิตช์ hub ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าคอมพิวเตอร์ไหนไม่มีการ์ดแลนมันก็ไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับปกติปัจจุบันนี้การ์ดแลนตัวนี้ก็ มีทั้งแบบ เชื่อมต่อแบบใช้สายและไม่ใช้สาย นะองค์ประกอบอันที่สองนะครับซอฟต์แวร์เมื่อกี้ฮาร์ดแวร์ไปแล้วนะครับฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์นะครับต่อไปซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ก็เป็นส่วนของโปรแกรมนะครับโปรแกรมสำหรับการจัดการกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมจัดการด้านการสื่อสารนะครับหรือโปรแกรมเกี่ยวกับการจัดการเกี่ยวกับการ์ดแลนหรือการ์ดเครือข่ายนะครับ ต่อไปองค์ประกอบอันที่สามอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับมีคอมพิวเตอร์แล้วมีอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อแล้วนะครับแต่ระหว่างคอมพิวเตอร์สองเครื่องหรือสามเครื่องเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันยังไงนะครับ มันจะมีแบบสองแบบก็คือแบบใช้สายและไม่ใช้สายนะครับก็คือเขาถือว่าเป็นตัวกลางเนาะตัวกลางในการเชื่อมต่อข้อมูลนะครับ ในตามรูปนี้ก็เป็นแบบใช้สายนะครับเพราะปกติแล้วคอมพิวเตอร์จะไร้สายก็ได้ แต่ว่า เขาเรียกว่าความเสถียรหรือความแรงของสัญญาณเนี่ยจะสู้แบบมีสายไม่ได้นะครับ ก็นี่ครูยกตัวอย่างมามาสองสองรูปนะครับ อันแรกก็เป็นสายเคเบิลนะครับสายเคเบิลแบบใช้ไฟฟ้านะครับหรือเรียกว่าสายแลน อันทางขวานี้นะครับเห็นเป็นเส้นๆนี้นะครับก็คือสายเคเบิลเหมือนกันแต่เป็นสายประเภทใยแก้วนำแสงนะครับซึ่งมีความรวดเร็วมากสามารถรับส่งข้อมูลนะครับให้ปริมาณเยอะและรวดเร็ว ทั้งสองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสื่อกลางหรือตัวกลางในการนำส่งข้อมูลระหว่างเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ เรารู้จักความหมายของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์มีกี่ชนิดนะครับแล้วก็องค์ประกอบของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ต่อไปนะครับเรามาทำความรู้จักกับคำว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ปกตินักเรียนจะเข้าใจความหมายของคำว่าอินเทอร์เน็ต นะครับเพราะว่าเราเข้าเว็บอะไรต่างๆเข้า Facebook ก็เรียกว่าอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวจะมารู้ความหมายจริงๆนะครับว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันคืออะไรนะครับ คำว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งเป็นเครือข่ายที่มีขนาดใหญ่สามารถเชื่อมโยงหรือเชื่อมต่อกันไปได้ทั่วโลกนะครับ ตามภาพที่ครูได้ขึ้นตามสไลด์นี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าส่วนใหญ่คำว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ต นะครับก็จะมีรูปประกอบก็คือการเชื่อมโยงไปทั่วโลกนะครับตามความหมายที่ขึ้นตามสไลด์ก็เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นะครับที่เชื่อมโยงกันแบบ ด้วยคอมพิวเตอร์หรือช่วยอุปกรณ์เชื่อมโยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนะครับหรือคอมพิวเตอร์แต่ละประเภททั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ถ้าเชื่อมโยงกันเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตมันจะสามารถเชื่อมต่อกันได้แบบไปได้ทั่วโลกนะครับ และมีความรวดเร็วสะดวกนะครับสามารถเชื่อมต่อกันแบบไม่จำกัดเวลา เขาเรียกว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับก็คืออินเทอร์เน็ตในประเทศไทย ปัจจุบันประเทศไทยได้มีการพัฒนาระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตให้มีประสิทธิภาพมีความสะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็ทั่วถึงทั้งประเทศ โดยความร่วมมือของการสื่อสารแห่งประเทศไทย กับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของเอกชนหรือเรียกสั้นๆว่า ไอ เอส พี นะครับ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเอกชนนะครับจะมี การให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นรายวันรายเดือนหรือรายปีก็แล้วแต่ถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือเวลานักเรียนจะใช้อินเทอร์เน็ตนะครับนักเรียนไปเช่าใช้บริการของบริษัทอะไรหรือผู้ให้บริการไหนอันนั้นเขาจะเรียกว่าผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของเอกชนนะครับทำให้อินเทอร์เน็ตนั้นมีความทั่วถึงนะครับให้คนทั้งประเทศสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะใช้คอมพิวเตอร์เชื่อมใช้โน้ตบุ๊กใช้แท็บเล็ตหรือแม้แต่สมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เรียนรู้ในเนื้อหาหน่วยที่สองนะครับในเรื่องของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้น เพื่อให้เป็นการทบทวนนะครับนักเรียนสามารถดูคลิปย้อนหลังนะครับแล้วก็สามารถทบทวนจากสไลด์ที่ครูได้แชร์ให้นะครับ และก็วันนี้หลังจากเรียนรู้ไปแล้วนะครับก็จะมีกิจกรรมท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่สองเพื่อเป็นการทบทวนนะครับ ในความรู้ความเข้าใจของนักเรียนว่าระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เป็นยังไงนะครับโดยกิจกรรมนี้จะให้นักเรียนนะครับได้วาดแล้วก็เขียนแผนผังความคิด เรียกว่า mind map นะครับ ในการให้ความหมายของ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูใบงานกันเลยนะครับใบกิจกรรมนะครับประจำหน่วยการเรียนรู้ที่สองระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับจากที่ครูได้พูดไปเบื้องต้นนะครับ คำชี้แจงของใบกิจกรรมก็คือให้นักเรียนวาดนะครับและเขียนแผนผังความคิด mind map ในการให้ความหมายของคำว่าระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ตามตัวอย่างนะครับใบกิจกรรม ครูได้เขียนแผนผังหรือ mind map แผนผังความคิดนะครับ ตามรูปนี้เลย ครูได้ยกตัวอย่างนะครับการให้ความหมายของเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ตั้งแต่สองเครื่องขึ้นไปทั้งนี้ยังมีช่องว่างอีกตั้งหลายช่องนะครับให้นักเรียนได้เขียนนะครับแสดงถึงความหมายของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั้งนี้นะครับใบกิจกรรมนี้ นักเรียนสามารถเอาไปเขียนลงในกระดาษ เอ สี่ หรือสมุดก็ได้นะครับโดยไม่จำเป็นว่าต้องวาดแผนแผนผังตามที่ครูได้กำหนดนี้ก็ได้นะครับแผนผังความคิดนักเรียนอาจจะเป็นรูปอื่นก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่าง ที่สำคัญนะครับอย่าลืม ชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้ครูจะให้คะแนนนักเรียนด้วย เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากการเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่สองระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับฝากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะครับ สามารถทบทวนเนื้อหาตามสไลด์นะครับหรือว่าจะเป็นคลิปวิดีโอนี้ก็ได้ และอย่าลืมนะครับ ใบกิจกรรมนะครับฝึกทบทวนนักเรียนหลังจากเรียนรู้ไปแล้วนะครับวันนี้นะครับครูต้อมหรือครูเกรียงไกร ตาสาก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกับเนื้อหาต่อไปในคลิปต่อไปหรือชั่วโมงต่อไปครูต้อมได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ